สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ วันนี้แม่เชอพามาทำบุญกันที่วัดทองคุ้ง บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็ จากบ้านที่ แม่เชออยู่นะ ก็ประมาณ สามสิบ กิโลค่ะ กว่าจะถึงวัดนะ วัดนี้เอ่อเป็นวัดลาดนะคะ แล้วก็ ที่เนี่ยเขามีการ สร้างพระด้วยก้อนหินค่ะ ก็เลยนำก้อนหินมาถวายด้วย และนี่คือกำลังสร้างฐาน ที่จะอัญเชิญหลวงพ่อมาประดิษฐานตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มาถวายนำก้อนหินเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดมาถวายเพื่อสร้างพระค่ะ ใครสนใจก็ เข้าไปในเพจของทางวัดนะคะ วัดทองคุ้งบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกันด้วยก้อนหิน นี่แหละค่ะ เป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน เราจะถ้าเราไม่ได้ไปที่วัดนะ ส่งไปทางไปรษณีย์ได้เลย เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ที่ ข้อความนะคะ ไปทำบุญกันเยอะๆนะ แต่จะหมดเขตวันที่ สามสิบ ตุลานี้แล้วนะ ยังไง ไปร่วมบุญกันนะคะ
คืออะไรอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในวัด และก็
บารมีนั่นนะ
สิ่งปลูกสร้าง
นี่คือท่านพญายมนะนี่
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะ
เขาบอกเวลาขอให้ขอพรเวลาท่านมองตา
ใครที่อยู่แถวสมุทรปราการมาสักการะบูชากันนะ ทุกๆคน
พญานาค อันนี้กินนารี อันนี้เอ่ออะไรนะท่านสิงห์ สิงหะเอ่อสิงห์อะไรค่ะ โอ้นี่มังกรพญานาคสวยมาก เสียดายกล้องไหม ยานมานีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ องค์มหาจักรพรรดิติคัน พระโพธิสัตว์ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ท่านงดงามเหลือเกิน
เนี่ย ทำไม
พระจักรพรรดิ
ทำไมทำไม ทำไมเอาข้าทำไมมี
นะโม นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
องค์พระมหาจักรพรรดิ
อืม ท่านงามมากมาก เทวดา